เสียงสู้ของลมพุ่งผ่านกล้องภาพเปิดเป็นมุมสูงของแม่น้ำบริสเบนยามเช้า เงาสะพานโค้งเหนือผิวน้ำเมืองยังเงียบมีหมอกบางๆลอยเหนือผิวน้ำ ตัดภาพไปที่ลานจอดเครื่องบินฐานทัพแอมเบอร์ลี แสงอาทิตย์สีทองสาดลงบนลำตัว เอฟ เอ สิบแปด เอฟ Super Hornet ของกองทัพอากาศออสเตรเลียเสียงโลหะเบาๆจากช่างกำลังตรวจเช็คเครื่อง เสียงบรรยาย น้ำเสียงจริงจังแต่นุ่มนวล ก่อนที่คุณจะได้ยินเสียงคำรามเหนือเมืองบริสเบน ก่อนที่แสงไฟริเวอร์ไฟจะจุดประกายท้องฟ้ายามค่ำคืน ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นที่นี่ หลังฉากกับเหล่านักบินและลูกเรือของ RAAF Super Hornet กล้องแพนไปตามลำตัวเครื่อง Super Hornet ให้เห็นรายละเอียดหมายเลขเครื่องธงออสเตรเลียและตราประจำฝูงบิน ตัดไป cockpit นักบินกำลังปีนบันไดขึ้นเครื่อง ถอดหมวกแก๊ปเปลี่ยนเป็นหมวกบินแว่นกันแดดสะท้อนภาพรันเวย์ เสียงบรรยาย Riverfire สำหรับหลายคนคือโชว์ไฟและเครื่องบินที่บินผ่านอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับลูกเรือเหล่านี้มันคือภารกิจที่ต้องใช้การเตรียมการอย่างละเอียดทุกวินาที ภาพในห้องบรีฟทีมบินนั่งรอบโต๊ะมีแผนที่เมืองบริสเบนแม่น้ำเส้นทางบินแสดงบนจอโปรเจคเตอร์ นักบินหนึ่งพูดกับทีม บรรยายเป็นภาษาไทยแทนคำพูดอังกฤษ วันนี้เราไม่ใช่แค่บินผ่านเรามาเพื่อแสดงความแม่นยำความปลอดภัยและเป็นตัวแทนของกองทัพอากาศออสเตรเลียต่อหน้าทั้งเมือง ทุกสายตาจะมองขึ้นมา ตัดภาพใกล้หน้าจอแสดงเส้นทางบินโค้งไปตามแม่น้ำ จุดสำคัญอย่างสตอรี่บริดจ์ ซี บี ดี เซาท์แบงค์ เสียงบรรยาย ทุกเส้นทางบินได้รับการคำนวณอย่างรอบคอบ ความสูงความเร็วระยะห่างจากอาคารและตารางเวลาต้องเป๊ะยิ่งกว่าเข็มนาฬิกา ช็อตสั้นๆของเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินดูจอเรดาร์เช็คสภาพอากาศ ลูกเรือภาคพื้นกำลังก้มตรวจปีกใต้ลำตัวล้อเครื่องยนต์ใช้ไฟฉายส่องตามจุดต่างๆ ช่างเครื่องพูดกับเพื่อนร่วมทีม แอร์โชว์แบบนี้คนเห็นแค่ไม่กี่นาที แต่เราต้องมั่นใจว่าเครื่องพร้อมเต็มร้อย ไม่มีคำว่าพลาดได้เลย ภาพมือกำลังล็อกฝาปิดตรวจสลักกล้องซูมให้เห็นสติกเกอร์ Remove Before Flight ถูกดึงออกทีละชิ้น เสียงบรรยาย ความเชื่อมั่นบนท้องฟ้าเริ่มจากมือของทีมภาคพื้นบนพื้นดิน ทุกน็อตทุกแผ่นโลหะผ่านสายตาและประสบการณ์นับพันชั่วโมงของพวกเขา ตัดภาพไปที่ห้องแต่งตัวนักบินแถวหมวกบินชุดจีสูทถุงมือเรียงอย่างเป็นระเบียบนักบินกำลังรูดซิปชุดใส่รองเท้าบูท สัมภาษณ์สั้นๆนักบินสองหันมาพูดกับกล้อง บรรยายเป็นไทย ทุกปีที่ได้บินใน Riverfire ผมคิดถึงเด็กๆที่เงยหน้ามองขึ้นมาเหมือนตอนที่ผมเคยเป็นเด็กคิดในใจว่าสักวันอยากบินแบบนั้นบ้างวันนี้เราได้เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไป มันพิเศษมาก ภาพตัดไปครอบครัวหนึ่งกำลังยืนริมแม่น้ำบริสเบนในคลิปย้อนหลัง เด็กเล็กชี้ขึ้นฟ้าเมื่อ Super Hornet บินผ่าน กลับมาที่ฐานเสียงไซเรนสั้นๆดังขึ้นเป็นสัญญาณเริ่มเคลื่อนกำลัง เครื่องยนต์เริ่มสตาร์ทใบพัดหมุนสูบอากาศเสียงดังต่ำๆก่อนค่อยๆแหลมขึ้น กล้องจับภาพไอร้อนจากปลายท่อไอพ่นบิดเบือนภาพฉากหลัง เสียงบรรยาย จากความเงียบสงบของเช้าวันซ้อม กลายเป็นจังหวะหัวใจของเครื่องยนต์ไอพ่นที่ตื่นขึ้นมา ทุกการสตาร์ทคือการยืนยันว่าทุกอย่างพร้อมบินเหนือเมือง นักบินหนึ่งวิทยุคุยกับหอบังคับการบิน บรรยายเป็นไทย นี่เป็นการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนวันจริง เราจะจำลองทุกอย่างตั้งแต่การเข้าพื้นที่การโฉบผ่านและจังหวะการหมุนตัวกลับ มุมกล้องติดบนหมวกนักบินเมื่อเครื่องเริ่มเคลื่อนตัวไปตามแท็กซี่เวย์ เราเห็นเครื่องลำอื่นจอดเรียงเป็นแถว ธงชาติออสเตรเลียโบกสะบัดบนยอดเสาไกลๆ เสียงล้อแตะรันเวย์เสียงเพิ่มแรงขับนักบินดันคันเร่งกล้องสั่นเล็กน้อยเครื่องทะยานขึ้น ตัดภาพสลับไปที่มุมสูงของเมืองบริสเบนในวันซ้อมแดดแรง ฟ้าใส เสียงบรรยาย เหนือแม่น้ำบริสเบนเส้นทางที่ทีมบินได้วางแผนไว้บนแผนที่ ตอนนี้กำลังกลายเป็นเส้นทางจริงบนท้องฟ้า ทุกองศาขององค์การเอียงปีกทุกระดับความสูงต้องตรงตามที่คำนวณ จากมุมมองใน cockpit เราเห็นแม่น้ำคดเคี้ยวอาคารสูงสะพานและจุดแลนด์มาร์คต่างๆ นักบินสองวิทยุเช็คตำแหน่ง บรรยายไทย เข้าเส้นแม่น้ำแล้วความสูง หนึ่งพัน ฟุตความเร็วคงที่ตรวจสอบจุด Riverfire Main หลักพร้อม กล้องจากพื้นดินในเมืองจับภาพ Super Hornet เสียงคำรามก้องไปทั่วหุบตึกชายหญิงเดินถนนเงยหน้ามอง เสียงบรรยายสำหรับผู้คนในเมืองมันอาจจะเป็นแค่ว้าวเสียงดังจัง แต่ใน cockpit ทุกอย่างคือสมาธิและตัวเลขนักบินต้องรักษาเสถียรภาพเครื่อง ทิศทางและระยะห่างจากพื้นที่ชุมชนอย่างเข้มงวด ตัดภาพกลับมาที่ฐานหลังการซ้อมเครื่องลงจอดล้อแตะพื้นมีควันจางๆลอยจากยางที่สัมผัสรันเวย์ ลูกเรือภาคพื้นวิ่งเข้ามาต้อนรับ ตรวจเช็คเครื่องอีกครั้งนักบินถอดหมวกบินเหงื่อซึมตามหน้าผากแต่ยิ้ม ช่างเครื่องแซวเบาๆกับนักบิน วันนี้มุมโฉบผ่านแม่น้ำสวยมากเมืองทั้งเมืองต้องได้ยินแน่ๆ เสียงหัวเราะเบาๆคลายเครียด เปลี่ยนเป็นบรรยากาศช่วงบ่ายใกล้เย็นในวันจริง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีผู้คนเต็มริมแม่น้ำบริสเบนเสื่อปูเต็มพื้นร้านอาหารรถขายไอศกรีมเด็กๆวิ่งเล่น เสียงประกาศตามลำโพงงาน Riverfire ดังแผ่วๆอยู่ด้านหลัง เสียงบรรยาย และแล้ววันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง Riverfire คืนนี้ไม่ได้มีแค่ดอกไม้ไฟ แต่ยังมีเสียงคำรามจากฟ้าที่นานแสนนานจะยังติดอยู่ในความทรงจำของคนดู ตัดกลับไปฐานทัพอีกครั้งแสงเย็นสวยงามสะท้อนบนลำตัว Super Hornet ลูกเรือภาคพื้นกำลังทำขั้นตอนสุดท้าย เช็คลมยางตรวจน้ำมันระบบไฟชัดเจนกระชับ หัวหน้าลูกเรือพูดผ่านอินเตอร์คอม ทีมภาคพื้นทุกตำแหน่งพร้อมสนับสนุนเครื่องขึ้นบินสำหรับ Riverfire เช็คซ้ำทุกจุดเรากำลังจะออกสู่สายตาทั้งประเทศ นักบินยืนรวมกลุ่มเล็กๆก่อนขึ้นเครื่องมีการจับมือแตะไหล่ให้กำลังใจ นักบินหนึ่งพูดกับทีม คืนนี้เราไม่ใช่แค่โชว์เราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของเมืองนี้ ทำให้มันเป็นไรที่ติ เสียงบรรยายซ้อน หลังหมวกบินและแว่นกันแดดเหล่านักบินเองก็รู้สึกกดดันแต่พวกเขาเลือกที่จะเปลี่ยนความกดดันเป็นสมาธิและความภูมิใจ เครื่องเริ่มออกตัวอีกครั้งเสียงคำรามดังขึ้นภาพตัดสลับกับผู้คนในเมืองเริ่มหันหน้ามองท้องฟ้า มือถือถูกยกขึ้นเตรียมถ่าย กล้องจากเฮลิคอปเตอร์หรือโดรนเก็บภาพมุมสูง เห็น Super Hornet พุ่งเข้าเส้นแม่น้ำแบบงดงาม เสียงบรรยาย นี่คือจุดที่การซ้อมนับไม่ถ้วน ชั่วโมงการวางแผนและเหงื่อที่ไหลบนลานจอดกลายเป็นช่วงเวลาสั้นๆบนท้องฟ้าที่ทุกคนจะจำ เสียงเครื่องพุ่งผ่านกล้องดังสนั่น ตัด slow motion ตอนเครื่องเอียงปีกเล็กน้อย จังหวะโฉบผ่านกลางเมืองแม่น้ำเป็นเส้นเงาวาวอยู่เบื้องล่าง เด็กคนหนึ่งร้องตื่นเต้น บรรยาย แม่แม่ดูสิ เครื่องบิน ไฟดอกไม้ไฟเริ่มถูกจุดในพื้นหลัง แสงสีเริ่มแต้มท้องฟ้าเสียงเครื่อง Super Hornet ค่อยๆจางลงในระยะไกล กลับมาที่ cockpit นักบินหายใจลึกๆพูดในวิทยุ ผ่านเป๊ะตามเวลามุมสวยระยะปลอดภัยภารกิจ Riverfire สำเร็จ หอบังคับการบินตอบกลับบรรยาย ทำได้ดีมากทีม Super Hornet ทั้งหมดขอบคุณสำหรับโชว์ที่ยอดเยี่ยม ตัดภาพเครื่องกลับเข้าฐานในความมืดที่เริ่มลง สนามบินมีแต่แสงไฟรันเวย์ลำตัวเครื่องสะท้อนแสงสีส้มจากหลอดไฟ ลูกเรือภาคพื้นปรบมือเบาๆให้เมื่อต้อนรับเครื่องกลับช่วยนำเครื่องเข้าจอดใส่บล็อกล็อกล้อติดฝาครอบต่างๆ นักบินลงจากเครื่องถอดหมวกบินเสียงลมหายใจยังหนักเล็กน้อยแต่สีหน้าพอใจ ลูกเรือคนหนึ่งถาม รู้สึกยังไงตอนเข้าพื้นที่เมือง นักบินสองตอบยิ้มยิ้ม ได้เห็น Riverfire จากมุมที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็คิดถึงคนที่อยู่ริมแม่น้ำ ทุกสายตาที่มองขึ้นมามันทำให้รู้ว่าทุกนาทีก่อนหน้านี้ที่เตรียมตัว มันคุ้มค่าจริงๆ เสียงบรรยาย สำหรับผู้ชม Riverfire อาจเป็นเพียงหนึ่งค่ำคืน สำหรับนักบินและลูกเรือเหล่านี้ มันคือบทสรุปขององค์การเตรียมตัวอย่างหนักหน่วง เพื่อให้ทุกอย่างที่คุณเห็นบนฟ้าสมบูรณ์แบบที่สุด ภาพจบด้วยมุมไกลของเมืองบริสเบนยามค่ำ ดอกไม้ไฟระเบิดหลากสีเหนือแม่น้ำ เสียงผู้คนส่งเสียงเฮ ตัดซ้อนภาพกับเงาซูเปอร์ฮอร์เน็ตที่จอดนิ่งเงียบอยู่ในความมืดของฐานทัพ มีเพียงไฟเล็กๆจากเสาไฟส่องลงบนลำตัว เสียงบรรยายประโยคสุดท้าย นี่คือเบื้องหลังของ The Riverfire Run เรื่องราวของทีม Super Hornet แห่งกองทัพอากาศออสเตรเลียที่ทำให้เสียงคำรามบนท้องฟ้ากลายเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีวันลืม ค่อยๆเฟดภาพเป็นความมืดเสียงเมืองบริสเบนยามค่ำคืนค่อยๆจางหายทิ้งท้ายด้วยเสียงคำรามของเครื่องบินเบาๆเป็นเอฟเฟกต์ปิดท้าย